สวัสดีครับแนวทางหุ้นดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่ลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับในช่องมีทั้งหมดสามคลิปสาม อี พี นะครับ โอเคมาเริ่มแนวทางวันนี้กันเลย ผมจะมีการเรียงสลับสลับกันไปนะครับ วันนี้ขอเริ่มที่อังกฤษ กันก่อนเลยนะฮะ ผลเมื่อวันศุกร์หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์เข้าตัวเจาะสี่ ห้า ห้า สี่ แนวทางวันนี้นะครับเด่นตัวแรกแปดนะฮะ ตัวเจาะ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แล้วก็แปด เจ็ดครับ เด่นอีกตัวนะครับ เจ็ด ตัวเจาะ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แล้วก็เจ็ด แปด รูดไปก่อนนะครับตัวเจาะก็แล้วแต่ชอบ อีกสูตรนึงนะครับเป็นสูตรทางเลือกชอบก็เล่นไม่ชอบก็ผ่านวันนี้ให้สาม สี่ มาต่อกันที่รัสเซียฮะ รัสเซียเด่นตัวแรกวันนี้นะครับศูนย์ตัวเจาะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้า เด่นอีกตัวฮะเก้า ตัวเจาะนะครับ เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด แล้วก็เก้า ศูนย์ สูตรทางเลือกนะครับเมื่อวันศุกร์ก็เข้าหก วันนี้ให้เก้า ศูนย์ เลขเดียวกันนะครับ สูตรการคำนวณสองแบบให้ตัวเลขออกมาเหมือนกัน โอเคมาต่อกันที่ ดาวโจนส์ ในทางนี้นะครับเด่นตัวแรกแปด ตัวเจาะนะฮะแปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แล้วก็แปด เจ็ด เด่นอีกตัวนะครับเจ็ด ตัวเจาะเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า และเจ็ด หก แล้วก็เจ็ด แปดครับ สูตรทางเลือกนะฮะวันนี้ให้เก้า ศูนย์ สุดท้ายเยอรมัน เด่นตัวแรกครับห้า ตัวเจาะนะฮะ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก แล้วก็ ห้า เก้า ครับ เด่นอีกตัวนะครับ สี่ ตัวเจาะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก แล้วก็ สี่ เก้า สูตรทางเลือกครับ เมื่อวันศุกร์เข้า เก้า วันนี้ให้ หนึ่ง สอง โอเค ลองพิจารณาดูนะครับ แนวทางที่ผมให้ไปวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีและฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ